ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณ
กัปปโก ซึ่งผมก็เคยกราบเรียนให้หลายๆท่านทราบว่าถ้าท่านไม่มีโอกาสไปทำบุญวันที่ 22 นะฮะที่จะถึงนี้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าเราจะทอดผ้าป่าร่วมกัน ที่วัดป่าวิเวกธรรมของหลวงปู่บุญเพ็งซึ่งถ้าพูดประวัติท่านแล้วมันจะยาวนานเอาแค่ง่ายๆว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่ปฏิบัติ แล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาตลอดโดยปิดทองหลังพระนะพระท่านผู้นี้ถ้าหากว่าท่านได้เข้าถึงท่านแล้วนี่ผมเชื่อว่าบุญบารมีของท่านนี่แผ่ให้ทุกหมู่ทุกเหล่าโดยเฉพาะยิ่งอาคารรังสี รักษาเนี่ยฮะที่ใช้เงิน100 กว่าล้านเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งของ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งหรอกของหลวงปู่บุญเพ็งทั้งหมดที่ท่านได้ รับ การทำบุญจาก ญาติโยมต่างๆรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ได้เงินจำนวนหนึ่งแต่ก็ยังไม่พอที่ พิธีกรบอกยังขาดอยู่ประมาณ 40-50 ล้านบาทแต่วันนี้ ที่ท่านที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดได้มาร่วมทำบุญ ผมถือว่าท่านทำด้วยความ มีเมตตาทำด้วย ช่วยเหลือสังคมจริงๆเพราะว่ามะเร็งนี่ใครๆก็ไม่อยากให้เป็นแต่ถ้าลูกหลานของเราหรือคนมนุษย์เป็นนี่ถ้าหากว่าไม่รักษาทันท่วงทีมันจะเสียชีวิตแต่วันนี้ถ้าเรามีอาคารรังสีรักษา ที่จะเกิดขึ้นในภายในปีนี้ปีหน้านี่ มันจะรักษาลูกหลานของเราหรือคนที่เจ็บป่วยอยู่นี่ไม่ให้เสียชีวิตได้เลยมีเลยอันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นักธุรกิจ หัวกะทิของจังหวัด ขอนแก่นรวมทั้งข้าราชการผู้ใหญ่ ท่านนายกอบจต่างๆมาเดินสายอย่างนี้ให้มันเป็นประวัติศาสตร์เลยว่าจังหวัดขอนแก่นของเรานี่รวมพลังกันเวลาจะรวมพลังกันนี่มันผนึกกำลังอย่างเข้มแข็งครับผมขอ ดูโอกาสนับถอยหลังเลยนะฮะ 5 4 3 2 1เอาทุกคนได้บุญครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสายหนึ่งนะคะ สายหนึ่งนะคะเราจะเริ่มต้น
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมทน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้